เกณฑ์ชี้วัดความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบาย ปัญหาการทุจริตเชิงนโยบายเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศและสร้างความเสียหายแก่ประเทศอย่างมหาศาลผ่านระบบการทุจริตที่มีการจัดการอย่างซับซ้อนและแยบยลด้วยการออกนโยบายหรือออกกฎหมายเพื่อทำให้กระบวนการทุจริตเป็นไปโดยชอบ คณะกรรมการปปช.ได้เล็งเห็นถึงความรุนแรงและความสำคัญของปัญหาดังกล่าวจึงได้ดำเนินการศึกษาและกำหนดเครื่องมือหนึ่งซึ่งเรียกว่าเกณฑ์ชี้วัดความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบาย การทุจริตเชิงนโยบายมีความหมายว่าการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบทั้งโดยทางตรงหรือทางอ้อมในกระบวนการพัฒนานโยบายการบริหารประเทศและการนำนโยบายดังกล่าวสู่การปฏิบัติซึ่งเกณฑ์ชี้วัดดังกล่าวแบ่งออกเป็นสองช่วงดังนี้ครับ หนึ่ง เกณฑ์ชี้วัดความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบายในขั้นตอนการพัฒนานโยบายที่มุ่งเน้นให้พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งดำเนินการเปิดเผยข้อมูลตามเกณฑ์ดังกล่าว และ สอง เกณฑ์ชี้วัดความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบายในขั้นตอนการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่มุ่งเน้นให้หน่วยงานของรัฐที่รับมอบนโยบายจากรัฐบาลซึ่งเป็นนโยบายที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งหรือนโยบายที่มีความสำคัญสูงดำเนินการตามกรอบแนวทางที่เกณฑ์ชี้วัดกำหนด โดยหากเปรียบการทุจริตเป็นเหมือนกับตู้ปลาในตอนที่ตู้ปลานั้นมีน้ำขุ่นเราก็จะมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตู้นั้นได้ยากแต่เกณฑ์ชี้วัดความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบายเปรียบเสมือนสารพิเศษที่จะทำให้น้ำในตู้ดูใสขึ้นจนสามารถมองเห็นได้ว่าปลาในตู้กำลังทำอะไรกันอยู่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งหากมีการดำเนินการป้องกันความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบายตามเครื่องมือดังกล่าวอย่างครบวงจรก็จะทำให้การทุจริตเชิงนโยบายเกิดขึ้นได้ยากขึ้นกว่าในอดีตอย่างแน่นอนและที่สำคัญความสำเร็จของการป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายต้องมาจากความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองพรรคการเมืองหน่วยงานของรัฐข้าราชการและสุดท้ายก็คือประชาชนทุกคนที่จะต้องช่วยกันติดตามข้อมูลการดำเนินการของรัฐอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ สำนักงานปปช.มุ่งมั่นตั้งใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเครื่องมือสำคัญนี้จะช่วยป้องกันการทุจริตเชิงนโยบายได้หากได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการทุจริตและสร้างวัฒนธรรมสุจริตในสังคมให้ประเทศไทยใสสะอาดปราศจากคอร์รัปชันไปด้วยกันนะครับ ศูนย์ข้อมูลสำนักงานปปช. หนึ่งสองศูนย์ห้า